อี พี แรกที่เบคอนเริ่มออกผจญภัย ก็มีคนดูมากดไลค์ให้เบคอนดังห้าไลค์ขอบคุณมากๆเลย อี พี นี้จะเป็นยังไง ไปดู ตัดมาในฉากแรกผมกำลังหาที่เปิดคลิปอยู่ แต่เผอิญหันไปเจออะไรเขียวๆด้วยความสงสัยผมก็เลยเข้าไปดู ได้เห็นว่าไอ้ตัวนี้มันโคตรเหมือนซันจิเลย เลยเข้าไปคุยกับเขาดูสรุปว่าเขาขายของเขาขาย Dark Step ให้ผมในราคาแสนห้าด้วยความตามืดตามัวนะ ผมก็เลยซื้อมา พอได้วิชาขาไฟมาแล้วผมก็เลยจะออกไปฟาร์ม ก่อนจะไปฟาร์มเบคอนก็ขอแวะไปสุ่มผลก่อนนะนะ แต่มีคนบวกกันอยู่ไอ้นั่นใช้ผลมังกรด้วย โคตรเฟี้ยว ผมก็เลยจะมาสุ่มผลกับพี่แกแต่พี่แกบอกเงินผมไม่พอผมอุดหนุนร้านพี่แกตลอดแต่พี่แกไม่มีส่วนลดอะไรให้ผมเลย โคตรใจร้ายด้วยความโมโห ผมก็เลยจะกลับไปฟาร์ม พอถึงเกาะน้ำแข็งผมก็อยากมีเพื่อนนะนะ ผมก็เลย shake hand กับเขาหน่อยแต่เขาโอ้ยปลิวไปดูดเลย ทักทายเขาแรงไปหน่อยเขาตายเลยอ่ะ โอ้ขอโทษครับ ด้วยความเปรี้ยวตีนของเบคอน เบคอนก็เลยอยากลองกับรุ่นใหญ่ เบคอนก็เปิดรุ่นใหญ่เลย แต่รุ่นใหญ่ตบทีเดียวเบคอนเดี้ยงเลย ผมก็เลยจะกลับมาฟาร์มอย่างสันติ แต่เผอิญไปยกตีนทักทายพี่แก พี่แกก็ตบคว่ำเลยปิวโหลงทะเลเลย ไม่น่าห้าวเลยเบคอน ฟาร์มอยู่สักแป๊บก็มีคนมาอยู่เกาะน้ำแข็งเยอะเลย ผมก็เลยจะไล่พวกเขาไป แต่ผมสู้เขาไม่ได้อะเขา one shot ผมเลยอะนะ ด้วยความที่รักสงบอะนะก็เลยย้ายเซิร์ฟมาฟาร์มอีกเซิร์ฟหนึ่งกะว่าจะฟาร์มอย่างสงบเสงี่ยมแล้วแท้ๆก็มีไอ้ผ้าคลุมชมพู มาฆ่าผมตาย เอื้อ และในที่สุดก็ไม่มีใครมากวนผมเวลาฟาร์ม ทีนี้ก็ชิวๆ เวลาผ่านไปโคตรไวเหมือนจะตัดต่อ เออ ก็ตัดต่อได้ว่า ตอนนี้จะเวลร้อยยี่สิบแล้ว และในที่สุดเบคอนก็เวลร้อยยี่สิบแล้ว ถึงเวลาต้องเปลี่ยนเกาะ เกาะนี้มีความทรงจำร้ายๆกับเบคอนเยอะเลย เบคอนโคตรเกลียด แต่ก็ยังดีมีลุงเลลี่ที่รักของผม มาอำลาลุงเลลี่สักหน่อย เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วอะนะ <laughs> ถึงจะมีการน้ำตาซึมเล็กน้อย แต่ผมก็จะไปหันหลังกลับไป นี่คือเส้นทางของลูกผู้ชาย แวะมาสุ่มผลซะหน่อย ว่าจะออกเรือไปเกาะถัดไปอะนะ อยู่ๆก็มีคนมาขอขึ้นเรือด้วยเฉยเลย ผมก็ไม่เอะใจอะไร ผมก็ขับไปต่อ แต่เหมือนผมจะเห็นอะไรแวบๆอยู่ข้างหลังนะ เหมือนเขากำลังจะตามผมมาเลย จริงๆด้วย เขาจะขอขึ้นเรือกับผม แต่ไอ้นี่มันเป็นคนที่ฆ่าผมนี่หว่า มันมาขอผลผม แต่ผมไม่ให้หรอก พอถึงเกาะผมก็ลงไปแล้วกินผลโชว์ต่อหน้ามันแม่งเลย กูไม่ให้มึงหรอกนะ มึงฆ่ากูว่า ไหนมาลอง skill กันหน่อย โอ้ยมันปาก้อนขนมอะไรไปสักอย่าง ผมก็ได้ศึกษามานิดนึงอ่ะนะว่ามันมีผ้าคลุมขายอยู่แถวนี้ ผมก็เลยจะลองปีนเขาไปดู โอ้โหผ้าคลุมอะไรขายอยู่แถวนี้ฟะ มันจะขายได้ยังไงเนี่ยทำไมมาลงมาขายดีๆ ถ้านายลงมาขายดีๆเนี่ยมันอาจจะขายดีกว่านี้ก็ได้ ผมว่าลุงแกคงขายไม่ดีนะ ผมก็รีบตัดสินใจซื้อของลุงแกไปเลย อุดหนุนลุงซะหน่อยให้ลุงมีเงินใช้ นี่ไงพระคุ้ม ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากับเบคอนเลยอะนะ ด้วยความเข็ดจากบอสตัว และในที่สุดบอสก็ตายลง ไม่อยากเกินเอื้อมของเบคอนหรอก แต่ผ้าคลุมของมันก็ไม่ drop ให้ผม ผมก็เลยย้ายเซิร์ฟมาตีบอสตัวต่อไป แต่บอสตัวนี้มันตามผมลงมาถึงข้างล่างเลย แต่มันก็ไม่ยากเกินเอื้อมของเบคอนเหมือนเดิมมันนะก็กำจัดมันลงในที่สุด ตีบอสอยู่หลายตัวผ้าคลุมมันก็ไม่ drop สักทีตัวนี้ก็เช่นกันไม่ drop อีกแล้ว ตัดใจจากผ้าคลุมก็ต้องย้ายเกาะมาฟาร์ม นี่คือเกาะสกายเปียเกาะท้องฟ้า ก็ผมเป็นแฟนวันพีซอ่ะ ก็มันขึ้นทางนี้ แต่ในเกมมันขึ้นไม่ได้ เหมือนในการ์ตูนนี่ว่า ผมก็เลยต้องหาทางขึ้นใหม่ ในที่สุดก็เจอทางขึ้นสักที มันต้องปากกัวขึ้นไปเหยียบก้อนเมฆแล้วก็เหยียบก้อนเมฆขึ้นไป ผมก็โง่มาตั้งนานว่าผลแมกมานี่มันบินได้ ทำไมกูไม่บินมาตั้งนานวะหายเอ้ยมัวกระโดดอยู่ได้ เกาะนี้มันก็ไม่มีอะไรให้ดูหรอกนะ มันมีแต่การฟาร์ม ผมก็เลยตัดมาตอนที่ผมจะเลเวลสองร้อยสามสิบเลยละกัน ผมก็ฟังเพลงฟาร์มไปยาวๆเพลินๆ ฟาร์มอยู่โคตรจะนาน skill ตีนไฟมันก็ปลดล็อก เอ้าโคตรเท่ นี่ทำให้ผมหายเหนื่อยไปตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเท่ยังไงล่ะ ไหนมาลอง skill กันหน่อย จากลูกเตะธรรมดามันก็กลายเป็นลูกเตะไฟขึ้นมาในทันที skill นี้แม่งโคตรเท่เลย ฟาร์มเกาะนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปฟาร์มเกาะถัดไป แม่งเอ้ยมีแต่การฟาร์ม ทำไมมันน่าเบื่ออย่างงี้ฟะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว step เดิมครับผม ฟาร์ม ฟาร์มอยู่สักพักก็เห็นอะไรไม่รู้แสงเขียวๆผ่านตา เอ้า นี่กูตายแล้วเหรอ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก มันฆ่าผมเสร็จมันก็จะหนีผมไปเลย มันไม่ขอโทษอะไรเลย ด้วยความโมโห ผมก็ต้องรีบตามมันไป พอตามไปถึง ผมก็ถึงกับอึ้ง นี่มันไม่ใช่การต่อสู้ของคนแล้ว พวกนี้มันปีศาจชัดๆ ด้วยความที่ผมสู้ไม่ได้ ผมก็ขโมยเรือของมันเลย แล้วมันโกรธผมแน่ๆ มันเลยตามมากระทืบพวกผม แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนผมจะล่วงเรือไปแล้วนะ เจอเรื่องวุ่นๆที่เกาะนั้นก็ต้องมาเจอเรื่องวุ่นๆที่เกาะนี้อีกแล้ว เจอคน toxic อีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้านี่มันก็ยังตามกวนผมไม่เลิก โคตรโมโหมันเลย อี พี คูณสองผมจะหมดอยู่แล้ว ไม่รู้จะฟาร์มทันหรือเปล่าเนี่ย เหลือแค่สามวิเอง สอง หนึ่ง เอ้า ทัน มา ทีนี้ผมต้องไปล้างแค้นมัน กระโดดทีบมัน อื้อ ทีเดียวมันก็ตายเลย โคตรกระจอกเลยหมอนี่ ด้วยความแค้นอ่ะนะ ก็เลยมาสู้กับมันใหม่อีกรอบ นี่แน่ ทีเดียวตายเหมือนเดิม เลือดมันโคตรน้อย พอฆ่ามันเสร็จมันก็พิมพ์ไก่ใส่ผม แต่ผมไม่สนใจอ่ะนะ ผมก็เลยกลับไปฟาร์มต่อ แล้วมันก็มากวนผมอีกแล้ว ไอ้บ้านี่ ผมก็เลยจะฆ่ามัน พอผมเปิด พี วี พี เท่านั้นแหละ มันก็วิ่งหนีไปเลย โคตรป๊อตเลยไอ้หมอนี่ ผมก็เลยกลับมาฟาร์มต่อ ถ้าเอิญหันไปเจอมันอีกแล้ว ด้วยความแค้นเลยกระโดดถีบแม่งเลย โคตรกระจอก และทีนี้มันมาขอ พี วี พี กับผม ด้วยความโหดของผมนะ ผมก็เลยจัดมันไปไม่กี่ทีมันก็ลงไปกองกับพื้น ดูเหมือนว่าไอ้หมอนี่มันจะยังไม่เข็ด ผมก็เลยจัดมันไปอีกหนึ่งซิงเกิล ตาย เลยทีนี้ดูเหมือนว่ามันจะยอมผมแล้วอะนะ แต่ผมไม่ยอม ผมก็เลยแย่งบอทมันไปเลย รู้ซะบ้างว่าการกวนคนอื่นมันเป็นยังไง อ้าว หนีไปแล้ว ฟาร์มจนเลเวลสามร้อยก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนเกาะ แต่ว่าไอ้เกาะนี้เหมือนว่าจะไม่ยอมให้ผมไปง่ายๆ มันก็เกิดบั๊กอะไรต่างๆนานา แล้วก็ทำให้ผมตาย พอเบคอนออกเรือมาได้ เบคอนก็อยากไปเยี่ยมลุงหนวดขาวซะหน่อย ว้าว รอบนี้ลุงแกอยู่ให้เยี่ยมด้วยนะ กะว่าจะมาทักทายซะหน่อย แต่เหมือนว่าจะไม่ใช่การทักทายธรรมดา ลุงแกจะฆ่าผมซะแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย แล้วผมก็ตาย กลับมาล้างแค้นใหม่ เห็นลุงแกเลือดเหลือนิดเดียว เลยสะกิดแกซะหน่อย แกก็ตาย เดินเรือมาสักพักก็ถึงเกาะแมกมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ดูเหมือนว่ามีคนอยู่ เขากำลังวิ่งตามผมมา เขาจะฆ่าผมแน่เลย ผมเลยฉวยโอกาส เปิดก่อนได้เปรียบอย่างที่โบราณเขากล่าวไว้ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ตาย อุ้ย เขาใช้ดาบเซเบอร์กับผลแสง อุ้ย โคตรน่ากลัวเลย แต่ผมหลบอย่างพลิ้ว ไม่โดนผมละสิ แต่ในที่สุดเขาก็ไม่ให้ผมฆ่าอย่างง่ายดายอะนะ โดนไฟเผาตายไปดี และจงจำไว้เกาะนี้ผมจะเป็นคนคุม ผมก็ได้ศึกษามานิดนึงอะนะว่าเกาะแมกมามันต้องใช้ผลบาร์กี้ฟาร์ม แต่ดูเหมือนว่าอาลองจะเกิดเมื่อกี้ ก็เลยจะแวะไปหาอาลองซะหน่อย ไอ้บอสตัวนี้แม่งตัวใหญ่เป็นบ้าเลย กลัวตายอะนะเลย set spawn ไว้ก่อน เอาล่ะจะอาลอง ขอลองซะหน่อย เจ้าก็ไม่ได้โหดอย่างที่ข้าคิดไว้นี่ว่า สักพักเจ้าอาลองก็ตาย แถมยังให้ดาบคู่กายของมันให้แก่ผมอะนะ นี่ โคตรเฟี้ยวดาบโคตรใหญ่เลย ผมเลยกลับมาที่เกาะแรกมาดูว่าผลบากี้มันขายหรือเปล่า แต่เผอิญว่าเห็นผลแสงวางจำหน่ายอยู่ ผมก็ไม่รอช้ารีบซื้อมาทันที เพราะมันเป็นผลที่ฟาร์มดีมากอะครับ เห่อผลแสงอยู่สักพักก็มีพ่อหนุ่มจาก New World มาให้ผมไปลองขับเรือซันนี่ นี่เป็นเรือที่โคตรสวยเลย ผมโคตรอยากได้ เดี๋ยวรอผมเข้า New World ก่อน ผมจะเก็บเงินซื้อเรือลำนี้ให้ได้ ด้วยความที่ผมเป็นคนเห่อของอะนะเลยอยากลอง skill ใหม่ซะหน่อย แต่ผมใช้ไม่เป็นก็ยังเป็นมือใหม่ในการใช้อยู่ก็เลยพุ่งลงทะเลซะเลย เกือบตาย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้า อี พี หน้าผมขอ spoil ไว้ก่อนเลย ผมจะไปล่าตามหาดาบเซเบอร์ คลิปนี้ก็ไม่ได้ขออะไรมาก ผมขอสิบไลค์ได้ไหม แค่สิบไลค์เอง มันจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป